ฟังแล้วมันน่าขึ้นเงินเดือนให้อย่างเป็นได้ใช่อันนี้ไม่เกี่ยวกับผมจริงนะฮะไม่รู้มาก่อนเลย
อาภาพรนครสวรรค์นะคะ
อ๋อ นึกว่าอภพรสูงสูงไม่ใช่นะ
ค่ะ
อ๋อ
หิวข้าวจังเลยอ่ะ
หิวข้าวไม่ต้องกลัวนี่มานี่มาใกล้ๆไม่ต้องไปหับวัวเป็นๆกินข้างหลัง
ว้าย บีบบังนาวใส่หลังวัวแล้วก็ไล่เข้าปาก
โอ้โหแปลว่าอะไรครับ
บีบมะนาวใส่หลังบัวแล้วก็ไล่บัวเข้าปาก
ไม่ต้องกลัวครับเรามีระบบ visualization นะครับของ organizer พี่กระสุน organizer ครับเดี๋ยว subtitle วิ่งด้านล่างนะฮะ
ห้ามถ่ายรูปนะคะห้ามถ่ายรูป ออกไปตรงนั้นค่ะห้ามถ่ายรูป
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นป้า
ถ้าจะให้ถ่ายต้องจับ
อ๋อ โอ้ใจเย็น
อาจารย์ขึ้นมาค่ะอย่าโตลงไปหัวติดจากกระเทียม
เดี๋ยว มีเดี๋ยวฟ้อง50 ล้านเดี๋ยว
อาจารย์ครับขอยืมโซ่นะฮะ เอามาล่ามนี่ครับไม่ได้ทำร้ายคนอื่นครับ ใจเย็น พอ
พ่อบอกค่ะ
พูดถึงอาหารกันก่อน
ว้าว
อาหารนี่เมื่อนี่ตอนนี้เก็บไปหมดแล้วมาช้าแต่ว่าไม่เป็นไรเขาเตรียมไว้แม่ครัวบอกว่าเตรียมไว้
เอา คือยัง
เป็นเมนูเด็ด
มีอะไรบ้างคะต้มกบ
ยังไม่ใช่
จีแมงสาบวะ
เป็นเมนูเด็ดหลังจากจบงานนี่อย่าเพิ่งไปไหน
ว้าว
พี่น้องบ้านผู้นำเดี๋ยวอยู่กันก่อนเดี๋ยว
ว้า
อันนี้เป็นเมนูเด็ดเลยจ้ะ
ว
ผมจะพูดทันมันไหมเนี่ย
นี่
ไอ้บ้าเดี๋ยวตรวจฉีก
ไม่ใช่นี่ทำไมเขานี่เขาสุดยอดมากเลยนะ
ครับอาจารย์ครับ
ไม่ได้ทำไมอาจารย์นุกมองข้ามไปได้ไงเนี่ย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะอาจารย์หนู
ไม่ใช่มองข้าม
อยากได้พี่เลี้ยงน้องปาร์ตี้ไหม
โอ้โห อาจารย์ รบกวนเอาน้องปาร์ตี้เข้านอนด่วนนะฮะ
ปิดตาลูกด้วยค่ะปิดตาลูกด้วยเดี๋ยวฝันร้าย
อันนี้ดึกแล้วฮะน้องๆควรเข้านอนครับระวังนี่จะสิงนะครับคืนนี้
ค่ะ ขออาหารมีอะไรบ้างคะ
อาหารมีนี่เลยไก่ผัดพริกขิง
ว้าว
เป็นเมนูเด็ดและ
ว้าว
ยังมีอีก ยังมีผัดลูกชิ้น
ผัดลูกชิ้น
แล้วเด็ดๆเลยนี่ปลา เป็นปลาสุดยอดมากปลาเขาเรียกปลาไดเอท
ปลาอะไรคะ ปลาเทศ
ใช่ มัน
ขอโทษครับ
ครับ
เสียงจะตกสิครับเสียงมาสูงมาตลอดนะครับ
ใจเย็นค่ะ